ใครดูก็มีแต่รอยยิ้ม ถูกใจเสียจริงครบครันกว่าใคร ครบเครื่องเรื่องเล่าเอ็มวีมากมาย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบาลานซ์ตราโฟร์เอสเฮิร์บ
มีให้ดังใจชุมทางฮอตโชว์ โชว์โดนโดนเรื่องเล่าเด็ดเด็ดเพลงเพราะ
สวัสดีครับชุมทางฮอตโชว์ครับวันนี้อาจารย์โฉบเฉี่ยวและอาจารย์อีฟครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่นกครับผมสวัสดีครับ
ต้องขอบคุณไปยังโฉบเฉี่ยวคลินิกแพทย์แผนไทยติดวัดไซม้าใต้นนทบุรีนะฮะซึ่งเอื้อเฟื้ออาจารย์มาร่วมรายการกับผมที่สำคัญคืออย่างที่คุยกันตั้งแต่เมื่อวานว่าอยากแนะนำท่านผู้ชมให้สังเกตดู เกี่ยวกับเรื่องของสัญญาณเตือนจากร่างกายแล้วก็เพื่อที่จะบรรเทาและดูแลตัวเองคำถามที่สองที่ติดกันมาก็คือเรื่องของยาหอมว่า
หอม
ทำไมคนไทยถึงควรกินยาหอมแล้วยาหอมทำไมมันรักษาได้เขาพูดมารักษาได้ทุกโรคอะผมก็แบบติดใจอยู่ในใจว่ามันจะขนาดนั้นเลยเหรอ
มันรักษาได้ไงใช่ไหมครับ
เออ
อืมมันรักษาได้ยังไง
คราวนี้เรามาดูกันอาจารย์บุคคลที่ควรกินยาหอมมีสัญญาณเตือนอะไรบ้างที่ทำให้เราควรกินยาหอม
ยาหอมเนี่ยนะครับสามารถกินได้ตั้งแต่ไม่เด็กละต้องเป็นกลางคนตั้งแต่กลางคนขึ้นไปเนี่ยสามารถรับประทานได้นะครับแล้วก็ยิ่งเป็นคนที่มีอายุที่สูงวัยนะครับอันนี้ควรจะติดเอาไว้เลยนะครับเพราะว่ายาหอมเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นกึ่งยาอายุวัฒนะอันหนึ่งเป็นยากู้ชีพเป็นยาช่วยชีวิตเป็นยาตัวปรับสมดุลต่างๆของระบบไหลเวียนเลือดนะครับจะเห็นได้ว่าเวลาเราเวลาคนอายุมากอะนะครับผมที่มีอืดเฟ้อจะเป็นลมเขาก็จะเรียกเราไปชงไปชงยาหอม
ปรับอืมปรับสมดุล ยาหอม
อืมอืม
มาให้หน่อย
อืม
นะครับไปชงยาหอมมาให้หน่อยไปชงยาหอมมาให้หน่อยแล้วไอ้ยาหอมมันมีมันมีอะไรบ้างมีส่วนประกอบอะไรบ้างมันมีเยอะมากเลยจริงๆพี่นกนะครับผมสัญญาณเตือนอย่างที่บอกนะครับดูเรื่องหลักๆเลยคือเรื่องของระบบลมลมนะครับในทางการแพทย์แผนไทยจริงๆมีอยู่ทั้งหก หกลมแตกย่อยนะครับหกลมคือลมที่เรียกว่าลมขึ้นเบื้องบนลมที่พัดลงล่างนะ
อุทังอะโท
อุทธังอโทถูกต้องครับนะอยู่ในบาลีด้วยนะนะครับลมที่อยู่ในท้องที่อยู่ในไส้แล้วก็ลมหายใจเข้าออกสุดท้ายก็คือลมที่พัดทั่วกายทั้งหมดอันนี้คือลมพื้นฐานที่มีอยู่ในร่างกายเพราะฉะนั้นเวลาเราตรวจวินิจฉัยคนไข้เนี่ยเราก็จะถามอาการจากลมหกเนี่ยแหละว่าอาการมีอาการลมอะไรบ้าง
ครับ
ตรงไหน
ที่มันผิดปกติลมส่วนไหนถ้าท้องในในท้องในไส้ก็คือพวกอืดแน่นจุกลมเต็มท้องอาหารไม่ย่อยอืดเฟ้อถ้าลมมันตีขึ้นข้างบนก็จะเป็นพวกนอนไม่หลับวิงเวียนอ่อนเพลียหน้ามืดตาลายถ้าลมลงล่างก็ระบบขับถ่ายขับถ่ายไม่ค่อยออกลม
อืม
เบ่งไม่ค่อยมี
อืม
ถ่ายปัสสาวะขัดอุจจาระขัดถ้าลมทั่วกายก็เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวไปหมดถ้าลมหายใจเข้าออกก็หายใจไม่ค่อยอิ่มหายใจเข้าไม่ได้หายใจออกไม่ได้ทั้งหมดมันคือลมที่อยู่ในชีวิตประจำวันที่บางทีเราไม่ได้สังเกตต้องพระอาจจะต้องสังเกตนั่งวิปัสสนาแล้วสังเกตดูลมตัวเองเนาะ
เออ
แต่ถ้าเรามีสตินิดนึงแล้วเราค่อยๆดูเช่นวันนี้ผมหายใจไม่ค่อยออกเลยอาจารย์
นะครับ หายใจไม่ค่อยอิ่ม
หายใจติดอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นลม
อ่าครับผม อ่ะเราก็จะมันก็จะเป็นสัญญาณหนึ่งก็คือที่เรียกบอกบอกว่าระบบการไหลเวียนระบบเลือดลมเราไม่ค่อยดีแล้วอาจจะมาจากพฤติกรรมการทานอาหารการใช้ชีวิตต่างๆอันนี้
อืม การพักผ่อน
อากาศสภาพแวดล้อมการพักผ่อนร้อยแปดพันเก้า
อันนี้ก็จะทำให้เรามีอาการมึนหัวได้ง่าย
โอ้โหหวานนี่ผมยังต้องกินยาหอมเลยเนี่ยพี่นก
อาใช่ ใช่
ใช่ไหม
เนี่ยเพิ่งเพิ่งชงเลยเนี่ย
เห็นอาจารย์ยังทานอยู่เลย
ต้องทาน
คือ คือพอลมอะไรมันผิดปกติเนี่ยมันจะพานให้เกิดอาการอย่างอื่นตามไปด้วยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ถูกต้องแล้วยิ่งสมัยนี้ยิ่งมีสภาวะที่เรียกว่าความดันโลหิตเพิ่มเข้ามามีไขมันในเลือดเพิ่มเข้ามามีน้ำตาลในเลือดเพิ่มเข้ามามันยิ่งเป็นปัจจัยส่งเสริมแล้วแต่สมัยก่อนมันไม่มีพวกนี้เมื่อก่อนคนไม่รู้ไม่มี
ใช่ อืม
ปัจจุบันนี้ก็มีหลายคนที่ไม่ยอมไปหาหมอไม่ยอมไปหาหมอเพราะกลัวว่าตรวจแล้วเจอ ก็มีหลายๆคนคนในบริษัทเราก็มีนะ
อ่าอ่า อ่า ครับ
ใช่
นั่งอยู่แถวๆนั้นก็มีเยอะแยะแต่ว่าเราสามารถจะตรวจดูแลตัวเองเบื้องต้นได้ไหมอาจารย์
อืม
ตรวจดูแลเบื้องต้นตัวเองก็คือ
มันจะมีอาการผิดปกติเช่นมึนหัวบ่อย
มึนหัวใช่ปวดหัวมึนหัวเนี่ยเนี่ยเป็นสัญญาณอันตราย
ปวดหัวมึนหัวนี่สัญญาณอันตรายแล้วนะ
อืม
มันคืออันตรายคนปวดหัวเนี่ย
ปวดหัว มึนหัวอยู่บ่อยๆตาพร่าๆบ่อยๆเงี้ย
อืม
อะไรที่มันอยู่กับตรงเนี้ย
มันอันตราย
มันอันตรายหมด
ใช่เริ่ม
เดี๋ยว
อืม
เรามาดูกันดีกว่าว่าถ้ามันเกิดปวดหัวมึนหัวบ่อยๆเนี่ยมันน่าจะนะน่าจะมีโรคอะไรหรือเราควรจะบรรเทาอาการตัวเองอะไรเป็นพื้นฐานก่อนดีไหมอาจารย์
ได้ครับผม
สักครู่อาจารย์ครับต่อเนื่องจากเมื่อกี้
ครับ
ปวดหัวบ่อยๆมึนหัวบ่อยๆตาพร่าๆแม่นอนไม่ค่อยหลับ
อืม ครับ นอนไม่ค่อยหลับ
มันเป็นสัญญาณของอะไร
มันเป็นสัญญาณของการไหลเวียนเลือดที่ผิดปกติ
อืม
การไหลเวียนเลือดที่ผิดปกติระบบไหลเวียนเลือดผิดปกติพวกนี้นะครับทีนี้ระบบไหลเวียนเลือดเมื่อมันขึ้นไม่ได้มันก็ไปอั้นคอบ่าอันนั้นก็ใช้การนวดไป
อืม แต่ไม่แนะนำให้ท่านผู้ชมไปทานยาคลายกล้ามเนื้อนะ
เอา
เพราะว่ายาคลายกล้ามเนื้อเนี่ยมันอาจจะได้ผลรวดเร็วก็จริงนะ
อ่าฮะ คน ใช่ครับ
แต่ว่ามันกัดกระเพาะ
แล้วมันทำให้ระบบไหลเวียนเลือดก็ยังคงเป็นอย่างนั้นอยู่
คือระบบไหลเวียนเลือดอะมันผิดปกติก็ยังผิดอยู่เพียงแต่ไปกดอาการปวดไว้
ระบบ ผิดอยู่ ไปทำให้มันคลายนะครับก็คือเรามองเรื่องของเรื่องของเลือดลมเนาะเราการแพทย์แผนไทยแพทย์แผนจีนแพทย์แผนอินเดียต่างๆเนี่ย
อืม
อืม
เรามองหลักๆเลยก็คือเลือดลมนะครับเลือดลมมันเดินไม่ดีเราจะได้มักได้ยินคำคำนี้อยู่บ่อยๆนะครับถ้าไปหาหมอหมอโบราณนะ
ใช่ อา
ครับไม่ว่าแผนไหนก็ดีแต่ถ้าเกิดไปหาหมอปัจจุบันก็คือตรวจเลือดดูค่าเลือด
อืม ครับ
อืม
ดูเลือดก่อนนะอันนั้นคือความแตกต่างของทั้งสองแผน
นะ
นั้นเพราะฉะนั้นหมอปัจจุบันเป็นการตรวจเชิงประจักษ์เขาต้องเห็นค่าเลือดค่าเลือดมันเป็นยังไงมันผิดปกติยังไงแต่มันมีคนล่าสุดคนไข้เพิ่งมาค่าเลือดดีหมดทุกอย่างไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่มีปัญหาเรื่องอืดเฟ้อนอนไม่หลับมือเท้าเย็นอย่างเงี้ยครับเราจะแก้ยังไงพี่นกเชื่อไหมเขาไปหาหมอหมอให้ยาอะไรมารู้ไหมครับให้ยา ไออะไรนะยาซึมเศร้าบอกว่าเขาคิดไปเอง
ซึ่งจริงๆก็มีคนไข้หลายประเภทในยุคนี้ที่เป็นวิตกกังวลเป็นแพนิคคิดเองว่าตัวเองป่วยก็มีจริงๆ
ก็มีก็มีจริงๆก็มีจริง
ก็มีจริงๆ แต่ก็มีหลายคนที่ไม่ได้เป็นแต่ก็มีอาการอะ
ๆมันมีอาการใช่
มีอาการนอนไม่หลับอย่างผมเนี่ยน่าจะเป็นแพนิคไหมกันน่า
มัน
น่าจะเป็นซึมเศร้าไหม
อาจจะอาจจะใช่ไหมพี่นก
ผมก็ไม่รู้แต่ผมว่านอนไม่หลับ
ไม่ใช่เหรอครับผมพี่นกทำงานหนัก
นอนไม่หลับเออนอนไม่หลับแล้วรู้สึกว่าท้องอืดบ่อย
อ๋อ อ่าใช่
อืม อืม
นอนไม่หลับหรือไม่ได้นอนเนี่ยท้องจะอืดพี่นก
อืม
แล้วก็ตาแดงอย่างนี้เห็นไหม
ใช่ครับผม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นความผิดปกติของเลือดลมไหม
มันผิดปกติเลือดลมเพราะอะไรการใช้ชีวิตมันผิดร่างกายไม่ได้มีการพักผ่อนร่างกายไม่ได้มีการฟื้นฟูระบบร่างกายมีแต่ active ตลอด
อ
เสียสมดุล
ื
มันเสียสมดุลไงพี่นกร่างกายเรามีความร้อนมีความเย็นมีพระจันทร์มีพระอาทิตย์พระจันทร์คือความสงบคือการผ่อนคลายอาทิตย์คือการต่อสู้คือการคือการระบบพลังงาน
ม คือความร้อน
คือความร้อนเพราะฉะนั้นร่างกายเราจะมีอย่างเงี้ยถ้าเป็นระบบประสาทก็คือระบบประสาทกระตุ้นคือซิมพาเทติกกับพาราซิมก็คือระบบหดร่างกายจะมีกลไกอย่างเงี้ย
ยืดและหด
ยืดแล้วหดยืดแล้วหดต้องเป็นกลไกของเขายืดแล้วหดยืดยืดยืดอย่างเดียวแล้วมันไม่หดกระตุ้นอย่างเดียว
ยับยั้งกระตุ้น อืม
มันยิ่งทำให้ร่างกายเกิดวีค
ผมว่าทุกคนในปัจจุบันเนี่ยก็ยังกลัวกลัวยากจนอยากรวย
อืม
ก็พยายามทำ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 อันนี้ก็คือว่าท้ายที่สุดมันก็คือจะผิดปกติใช่ไหมอาจารย์
กระตุ้นอย่างเดียว ยังไงเนี่ยอันนี้เรียกว่ามันเป็นเรื่องของ
สุดโต่ง <chuckles>
พฤติกรรมก่อโรค
อืม
ทำงานเกินกำลังมีอยู่ในตำราของหมอโบราณทุกแขนงไม่ว่าจะแผนจีนแผนไทยแผนแขกคือการทำงานหนักการทำงานไม่ได้หลับไม่ได้นอนการทำงานเกินกำลัง
เมื่อเรามีอาการแบบนี้เพราะเราทำงานที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องทำงานหนักต้องทำงานผิดเวลาผิดระบบเนี่ย
ก็ต้อง อ่าครับผม
เราจะบรรเทาร่างกายยังไงอาจารย์
<laughs> ผมกินก่อนแล้วเนี่ยวันนี้มาวันนี้ผมก็ต้องกินยาหอมก่อนละ
อืม
กินยาหอม
ผมกินยาหอมไว้ก่อนนะครับช่วยเลือดลม
คือเราไม่รู้ทำอะไรกินยาหอมช่วยร่างกายก่อน
ไม่รู้อะไร บำรุงร่างกายก่อนเราจะไปหาโอ้จะไปหาอะไรนะซุปโสมต้นต้มตุ๋นต้น
วิตามิน บีซี
ไม่
เอ เอ
อะไรไม่ทัน
ซิงซองอะไรไม่จำเป็นยังไม่ต้องกังวล
ยังไม่ต้อง
ชงยาหอมทานก่อน
ก็ทนยาหอมทานก่อน
อืม
อันนี้ไม่ได้เอายาหอมมาขายท่านนะเราไม่มียาหอมขายนะแต่บอกก่อนว่าไอ้ไอ้ไอ้ยาหอมเนี่ย
ไอวิตามินก็ส่วนหนึ่งใช่
อ่าแต่ยาหอมเนี่ยมันช่วยอะไรช่วยอย่างไรเดี๋ยวไปดูกลไกเขาสักครู่เดียวครับเราจะมาดูกันว่ากลไกของยาหอมทำไม เขาถึงช่วยได้เยอะแยะทำไมเรามึนหัวปวดหัวท้องอืดท้องแหมมันคนละส่วนกันเลย
อืม
ทำไมยาหอมเขาช่วยได้ถูกไหมอาจารย์
อ่าฮะครับผม
เชิญอาจารย์ครับ
ยาหอมอย่างแรกเลยนะครับก็คือช่วยทำให้ระบบไหลเวียนมันไหลเวียนได้ดีไหลเวียนได้ดีขึ้นระบบไหลเวียนเลือดได้ดีขึ้นนี่เราก็จะมีเขาจะมีข้อจำกัดเอาไว้เนาะเป็นข้อบ่งนะครับว่าสำหรับคนที่กินพวกยาละลายริ่มเลือดอะไรพวกเนี้ยนะก็ต้องระมัดระวังเรื่องกับกินกินกับกลุ่มยากลุ่มพวกนี้เพราะกลุ่มพวกนี้มันทำให้ระบบไหลเวียนเลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นอันนี้เป็นข้อ
คู่กับยาหอม
ข้อข้อบ่งข้อควรระวัง
ข้อควรระวัง
เอาอย่างผมเป็นเลือดข้น
เลือดข้นเอากินดีสิครับถ้าเลือดข้น
ผมควรจะกินยาหอมใช่ไหม
เอาดีดีเลยครับผมถูกต้องใช่ครับช่วยได้เลยครับ
ช่วยได้เลยใช่ไหม เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยอาจารย์ให้ผมกินยาหอมตอนตื่นเช้ามากินเลย
กินเลยครับก่อนนอนใช่ครับ
กับก่อนนอนกิน แล้วผมเนี่ยก็ลองหยุดโอ้ช่วงนั้นดีเลยนะ
อืม
ลองหยุดดูได้ประมาณสักเดือนหนึ่งละเกือบจะเดือนละผมลองหยุดดูว่ามันจะต่างไหมคือผมเป็นคนชอบลองทานยาเราทานยาหอมอย่างนี้มาแล้วเรารู้สึกหลับง่ายหลับง่ายตื่นไม่มึนงงผมหยุดมาได้ประมาณสามสัปดาห์ละ
อืม อืม
แล้วผมรู้สึกว่าช่วงนี้ผมปวดต้นคอ
เนาะเห็นไปคลินิกบ่อย
ใช่ใช่เพราะว่าต้องไปหาอาจารย์โฉบให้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 หมอใหญ่เขาช่วยแล้วนี่ล่าสุดนี่หมออ๋อมพอกตานวดผ่อนคลายนะ
ๆไป ให้หมอใหญ่ครับ อ๋อครับ
ล่าสุดอยากจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหลายเรื่องเลยแต่กลัวว่าท่านผู้ชมจะไม่เข้าใจเคยได้ยินเรื่องที่เขาบอกว่าบ่งต้อด้วยหนามคัดเขาหนามหวายผมไปลองมา
อ๋อ ล่าสุดเพิ่งไป อ่าครับ
แล้วเมื่อวานน้ำตาไหลไม่แสบ
อืม
ปกติน้ำตาไหลแล้วแสบแล้วตกใจเอ๊ะทำไมน้ำตาไหลแล้วเราลืมตาไม่ได้มันแสบมากแล้วตัวนี้น้ำตาไหลไม่ค่อยแสบน้อยลงสงสัยต้องไปทำต่อ
อืม ไม่ทำต่อครับ
ต้องไปทำต่อแต่มันก็ไม่ได้เจ็บอะไรเหมือนบ่งสิวอะไม่รู้สึกอะไร
กดสิวกดสิว
ฮะ
อ่าครับผม
คราวนี้มาดูกลไกของยาหอมครับว่ายาหอมเนี่ยเขามีอะไรหลักการอย่างไรทำไมมันถึงช่วยสารพัดร่างกายเราได้
มาต่อ หลักการนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆพูดไปทีตัวหลักการมันมีกลุ่มเขาเรียกกลุ่มสมุนไพรพื้นฐานก่อนแล้วกันเรียกกลุ่มสมุนไพรพื้นฐานที่ส่วนใหญ่จะต้องมีเลยก็คือกลุ่มโกฐ
โกฐเนี่ยไม่ใช่สมัยก่อนผมมาเรียนในใหม่ๆโกฐผมคิดว่าไอ้ที่ใส่กระดูกอะ
อ่า
ที่คนโบราณเขาใส่กระดูกไม่ใช่นะ
ใช่ใช่
โกฐเป็นสมุนไพรใช่ไหมจ๊ะ
โกฐเป็นสมุนไพร
มาจากประเทศอะไร
มันมีใช้ทั้งจีนใช้ทั้งอินเดียใช้ทั้งแขกมันมีอยู่
แล้วแล้วโกฐที่เราใช้ในยาหอมเนี่ยมันมาจากไหน
มันมาจากอันนี้มาจากจีนครับผมส่วนใหญ่มาจากจีน
ในไทยไม่มีใช่ไหมอาจารย์
ในไทยในไทยปลูกไหมผมไม่แน่ใจนะครับ
อื
นำเข้า
แต่นับส่วนใหญ่เห็นนำเข้าจากจีนอ่ะตัวแรกก่อน
ม มันมันประหลาดมากนะครับไอ้ยาหอมเนี่ยมันมีกับคนไทยมาหลายร้อยปีใช่ไหมเท่าที่เรารู้เนี่ยเป็นเป็นร้อยเป็นพันไหม
ใช่ครับ เป็นร้อยไหมก็ต้องเป็นร้อยแหละ
เป็นร้อยแต่ไม่รู้ว่าเป็นพันหรือเปล่านะ
พันแต่ไม่น่าจะพันไม่น่าจะ
แต่ท่านผู้ชมมันแปลกตรงที่ว่ายาไทยแท้ๆอย่างยาหอมเนี่ยส่วนประกอบของเขากลับมาจากต่างประเทศ
โอ้มันมาจากต่างประเทศเพราะอะไรพี่นก
โอ้ประหลาดมากอ่ะ
เพราะว่ามันมีการแลกเปลี่ยนไง
อืม
มีการเอ่อเขาเรียกว่ามีจีนมีอินเดีย
อืม
ที่เข้ามาทำเขาเรียกว่าพาณิชย์อะ
อืม
นะครับก็มีการเอาเครื่องยาพวกนี้เข้ามาใช้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน
ขออนุญาต นี่คือโกฐนะฮะ
อันนี้โกฐเราเรียกว่าโกฐสอตัวแรกก่อนนะโกฐสอเป็นหนึ่งในที่จะมีอยู่ในกลุ่มของยาหอมเนี่ยแหละ
เวลาเขาเป็นหัวนี่มันมันหั่นมาแล้วถ้าเป็นหัวมันก็จะเหมือนกับหัวไช
นี่ครับ
ต้นก้อน
เท้าแห้งอะนะ
ค่ะใช
อ่า
่
แห้งๆเหมือนหัวไชเท้าแห้งทรงเหมือนหัวไชเท้าอะนะ
ใช่ครับอันนี้เขาสไลด์มาแล้วเขาสไลด์มาแล้วนะครับ
อันนี้เขาหั่นมาแล้ว
ถ้าผมจะบอกอันเนี้ยมันก็ยังอยู่ในเครื่องยาจีนเครื่องยาตุ๋นนะ
เออมีเหรอ
มีบางบางบางตำรับ
อ๋อไอ้พวกไอ้ไอ้พวกเนื้อตุ๋นอะไรพวกนี้จะมีใส่ตัวนี้
ใช่ครับก็จะมีพวกนี้ใช่อะจีนเขาเรียกว่าถ้าผมจำไม่ผิดมันคือไปจี้หรือแปะจี้เนี่ยแหละนะครับถ้าภาษาจีนนะแต่ภาษาไทยก็คือโกฐสอ
นะ อ่า อื
เนี่ยมันจะมีอยู่ในเครื่องยาตุ๋นของคนจีน
ม มันช่วยอะไรจ๊ะไอ้ตัวนี้
อ๋อตัวนี้นะพี่นกมันช่วยเกี่ยวกับเรื่องของอันแรกแก้ไข้แก้ปอดแก้ไอแก้หอบหืดบำรุงปอด
อืม อืม
หุ้ยแล้วกินเปล่าๆได้ไหม
กินเปล่าๆได้เพราะว่าเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
ก็ผมเนี่ยเป็นหอบเป็นหืดเป็นเป็นที่ทุกอย่างที่อาจารย์พูดมาเลยเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
เอามาอมด้วยอย่างเงี้ย
เอามาเอามาชงน้ำเดี๋ยวก็เดี๋ยวเราเอามาชงน้ำทานมันคือเครื่องยาจีนพี่นก
เนี่ยเหรอ
มันอยู่ในยาดมด้วย
มันอยู่ในยาจีน
อ๋อ
เออ
แล้วมันอยู่ในยาดมอีกยาดมที่
ที่เป็นกระป๋องกระป๋อง่
อา
ที่ขายที่เซเว่นที่ขวดเขียวๆนั้นมี
ครับ
อื
มีมี
อ่ามีมีมีมันก็จะ
ม
ของเฮียจั่ว
มีสูตร นะก็จะมีสูตรเนี่ยเขาก็จะเอาอันเนี้ยกลุ่มพวกเนี้ยนะครับ
นะ หอมดี เอาละนี่คือตัวที่หนึ่งวันนี้อาจารย์จะแนะนำประมาณกี่ตัว
ครับ เอาวันนี้ใช่ไหมวันนี้เอาตัวเดียวเนี่ยตัวเดียวตัวเดียวก่อนเนี่ยแหละครับโกสอ
เอาแกนแกน เอาตัวเดียวก่อนเนี่ยขวดสอเนี่ยนะเอาละ เดี๋ยวเดี๋ยวเราน่าจะนะเดี๋ยวผมจะขออาจารย์ไปลองชง
เนี่ยครับเดี๋ยวเบรกหน้าครับเดี๋ยวเรามา
ดูที่ช่วยได้ไหม อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงก่อนนะวันนี้เรามาคุยเรื่องส่วนประกอบของยาหอมที่โกดสอ
ครับ กดสอครับผม
นะโกดสออาจารย์ครับ
ครับ
โกดสอเนี่ยอาจารย์บอกว่ามันอยู่ในเครื่องยาจีนเครื่องยาเครื่อง
แก้หอบหืด ยาตุ๋นเนี่ยอาหาร
อาหารจีนที่ตุนตุนน่ะ
ตุ๋นตุ๋นก็จะมีตัวนี้นะครับแล้วก็ในยาดม
อ่า
ในยาดมก็มี
ยาดมสมุนไพรที่เราใช้ที่ทิศกันตอนเนี้ย
เพราะฉะนั้นวันนี้เรารู้แล้วว่าสรรพคุณเขาคือแก้หอบหืด
นะ
อืมแก้ไข้
อ่าใช่ครับผมแก้ไข้
แก้ไข้
แก้ไข้ได้ด้วย
อ่า
ภูมิแพ้
อ่าครับผมเกี่ยวกับเรื่องระบบหายใจเกี่ยวกับเรื่องของปอด
อ่าใช่ใช่
โอ้
อืม
ตรงเนี้ยครับระบบทางเดินหายใจ
โหอยากจะบด อยากจะบดแล้วทำเป็นลูกอมแช่ไว้ในปากเลยไอ้เป็นทั้งปอดทั้งหายใจไม่ค่อยดีท่านผู้ชมผมสุขภาพตอนนี้เกี่ยวเรื่องระบบหายใจอุดตันควรจะทำยังไงดีอาจารย์
อันนี้ก็คือเราใช้กินกินก็ก็คือกินเข้าไปช่วยเกี่ยวกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจเกี่ยวกับเรื่องของปอดพวกเนี้ยนะครับหอบหืดภูมิแพ้แก้ไข้แก้ไอแก้ไอด้วยกับเสมหะนะครับ
เหรอ เป็นทุกอย่างในเสมหะก็เยอะเนี่ย
เป็นทุกอย่างเห็นไหม
อ่า
ใช่ไหมนะครับเพราะมันมีรสเผ็ดเอาง่ายๆนะครับก็น้ำร้อนเนี่ยแหละนะเราก็ใช้เป็นแบบรูปแบบชงชงธรรมดาก็สักแผ่นจริงๆเขาก็จะใช้ประมาณ
ใช่
สามถึงห้า กรัมเนาะ สามถึงห้า กรัมก็น่าจะสักแผ่นถึงสองแผ่นถ้าเป็นยาหอมเขาก็เอามาปั่นนะพี่นกก็แช่ในน้ำอย่างเงี้ยนะพี่นกเดี๋ยวพี่นกจะลองลองทานดูอ่าพี่นกกินเจทานได้ครับอันนี้
กินเจทานได้ครับ
ทานได้ครับผมเนี่ยก็แช่ไว้
แช่ไปในน้ำร้อนนี้
อ่าแช่ไว้ในน้ำร้อนอย่างนี้ไม่แตกต่างจากยาหอมเพราะยาหอมเขาก็จะเอาอันเนี้ยมาบดผสมกับเครื่องยาอื่นๆถ้ามันมีหลายตัวสรรพคุณมันก็มีความหลากหลายถูกต้องไหมพี่นก
อืม มันไป
จานมันมีฟองๆขึ้นมาด้วยอ่ะ
อ่า แช่ไปแล้วมันจะนุ่มๆนะครับ
มีฟองๆอยู่ด้วยไม่เป็นไรใช่ไหมจาน
ไม่เป็นไรครับแช่ซักอันนี้ก็เหมือนเป็นชงทำไมใช้ความร้อนในการชงไม่ใช้ความเย็นในการชงเพื่อต้องการสกัดสารมันออกมาเนี่ยแหละนะ
ไอ้ที่มันปุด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 นี่คือสารมันเริ่มออกใช่ไหมจาน
อ่าใช่ครับผมมันก็คือการเริ่มมีการแตกตัวเริ่มมีการเอาความร้อนเนี่ยไปเขาเรียกว่าละลายหรือสกัดสารด้วยกระบวนการธรรมชาติรูปแบบของการสกัดก็จะมีไม่เยอะคือการใช้ความร้อนการใช้คำความเย็นกลุ่มความร้อนก็คือกลุ่มชงกลุ่มต้ม
ครับ
อืม
อืม
นะครับถ้าเกิดสกัดด้วยวิธีนี้ก็กลุ่มหมักกลุ่มดอง
อืม อืม
นะครับก็คือไม่ผ่านความร้อนนะเป็นการสกัดด้วยแอลกอฮอล์
ก็แสดงว่าจะเอานี่พูดถึงสมุนไพรตัวเดียวก่อนนะ
ตัวเดียวครับ
นี่คือส่วนหนึ่งในส่วนผสมยาหอม
ยาหอมใช่ครับ
อืม
คิดดูแล้วเอาตัวหนึ่งเนี่ยมันก็มาช่วยบรรเทาอาการได้ละแล้วมันมีหลากหลายตัวยาหอมส่วนใหญ่มีส่วนผสมกี่ชนิดอาจารย์
มันก็ช่วยได้ใช่ครับ โอ้โห
โห
ผมว่าไม่ต่ำกว่าสิบชนิดแน่นอนถึงสี่สิบห้าสิบชนิดยังมี
อืมก็มีเครื่องยาเยอะแยะ
เช่นกลุ่มยาหอมนวโกฏอย่างเงี้ยเทพจิตก็เยอะ
อืม อืม
สี่สิบเกือบสี่สิบกว่าตัวได้
ผมเคยไปถามอาจารย์อัดที่จันทบุรี
ครับ
อืม
ท่านทำยาหอม
อืม
ค่ะ
เขาบอกยาหอมทำกิโลนึงเนี่ยหลายหมื่นจริงไหม
จริงครับผมเพราะเครื่องยาบางอย่างมันหายาก
กิโลนึงหลายหมื่นนะท่านผู้ชมถ้าจะเอาครบตำรับกิโลละหลายหมื่นบาทหลายหมื่นไม่ใช่หมื่นเดียวนะแสดงว่าส่วนผสมมันต้องแพงมากแล้วก็เยอะมาก
บางอย่างมันหายาก ไอ้ที่แพงคือพวกของหอม
ของหอมคือ
ชะมด
ยาฟัน
หญ้าฝรั่นกฤษณา
อืมนี่คือส่วนประกอบหลักๆของยาหอมนะฮะเอาละฮะเดี๋ยวเรากลับมาเอาละครับเรามาดูว่าส่วนประกอบของยาหอมอันแรกที่อาจารย์แนะนำก็คือเรื่องกรดสอ
อืม
กดสอใช่ครับแบบ
ค่ะ
นะครับ
อ่า
ช่วยเรื่องระบบหอบหืดระบบหายใจ
หอบหืด
อืม
ช่วยย่อยด้วยแก้ไข้
ช่วยย่อยแก้
อืม
อืม
ไข้ลดความร้อน
ครับ อ่ะพี่นกลองชิมดูก่อนครับ
ทานได้แล้วเหรอฮะ
ทานได้นะครับผม
เมื่อกี้เรามาแช่น้ำร้อนไว้แค่
เมื่อกี้แช่
ห้าหกนาที
อ่าแช่ได้แล้วครับ
นะฮะ โหจาน
เหมือนโสมครับกลิ่นคล้ายๆโสม
ทานไม่ได้หรอกครับมันร้อนครับอาจารย์
ยังร้อนอยู่ใช่ไหม
แบ่ง แบ่งนะ
แหม ทีนี้ผมก็บอกว่าเอ๊ะทำไมทานไม่ได้จืดจืดหอมหอม
อ่ากินหอม
หอมแบบเครื่องยาจีนอ่ะ
อ่ะหอมเหมือนเครื่องยาจีน
อืมจริงๆพี่เราก็จิบได้ตลอดนะ
เอออันนี้พี่นกจิบได้ตลอดนะครับ
หมายถึงว่าวันนี้วันนี้ควรจะจิบอันนี้
วันนี้ก็จิบได้ตลอดได้ครับผมเหมือนกินยามันคือส่วนประกอบส่วนหนึ่งของยาหอมช่วยระบบทางเดินหายใจระบบย่อยกินเจด้วยทานได้ครับเป็นชา
ผมว่ามันชุ่มคอนะ
ใช่ครับชุ่ม
ใช่
ชุ่มคอนิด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 
คอ
ใช่
ไม่ได้เยอะเลยแต่ผมดีดีใจตรงที่มันจะช่วยลดร้อนเพราะผมเป็นคนที่ร้อนในเยอะแล้วก็ตาแดงแล้วก็มึนหัวตอนตอนนี้ปวดต้นฐานกะโหลกต้นคอเป็น
อืม
อืม
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอาจารย์
อือหือ
ผมว่าผมต้องมีอะไรผิดปกติแน่เลย
แน่นอนแต่ตาไม่
อาจารย์ครับแล้ว
อ่า
แดงแล้ว
ครับผม
อย่างนี้ ท่านผู้ชมที่ได้รับทราบว่าหนึ่งในกลไกของยาหอมก็คือเจ้าโกฐสอเนี่ย
ค่ะ
กุศอครับผม
อืม
โกฐสอเนี่ยมันเป็นสมุนไพรที่มาจากต่างประเทศ
ต่างประเทศ
ใช่ไหมฮะ
ใช้ต่างประเทศใช่ครับ
แล้วก็แต่มีขายทั่วไป
มีขายทั่วไปซื้อได้
ในร้านขายยาจีนและร้านขาย
มีครับ ยาไทย
อาหารอาหารที่ส่วนผสมของอาหารที่เป็น
ใช่ครับพวก
พวกเครื่องตุ๋นยาจีน
เครื่องตุ๋นยาจีนแต่ถ้าเป็นเครื่องตุ๋นยาจีนเดี๋ยวจะมันจะแยกออกมาอีกมันจะมีเครื่องยาจีนอื่นๆอีกเช่นเกากี้เช่นอักคีเช่นเอ่อเครื่องยาจีนของเขาแหละนะครับผม
ฮะอ้าวแต่วันนี้เรามารู้จักโกฐสอก่อน
ตัวนี้ก่อนกดสอก่อน
ผมขออนุญาตท่านท่านผู้ชมนะครับอาจารย์จะต่อเรื่องโกฐสอให้ผมอีกนิดนึงได้ไหมครับอาจารย์
ได้ครับเนี่ยพี่นกถ้าพี่นกจะใช้แก้เสมหะก็บีบมะนาวลงไปสักหน่อย
อืม
นะครับใส่มะนาวลงไปได้นะครับก็ช่วยทำให้ชุ่มคอช่วยระบบทางเดินหายใจต้นภูมิคุ้มกันก็ได้นะครับมันเป็นรากเปรียบเสมือนโสมอ่ะพี่นกเรากินเรา
อืม
บำรุงกำลัง
กินโสมมันก็จะบำรุงร่างกายบำรุงกำลัง
อืม
ขับความชื้นต่างๆในร่างกายเพราะมันเป็นหอมสุขุมแต่มันไม่ได้ร้อน
อืม อืม
มันไม่เหมือนกิน ขิง
อื
มันไม่เหมือนกินพริกไทยไม่เหมือนกินกลุ่มของข่าตะไคร้
ม เป็นการขับลมที่ไม่ใช้ความร้อนใช่ไหม
สุขุม
อืมเป็นสุขุม
เขาเรียกว่าสุขุม
อืมอย่างนี้เหมาะสำหรับคนร้อนใน
เพราะ
อา
ใช่ครับร้อนกินได้
ทานได้ ใช่
สุขุมเนี่ย
ก็คือสุขุม
คือเรียกว่าลดกลางๆไม่โดดแต่ถ้าขิงบางคนร้อนมากๆกินขิงไม่ได้
อาร้อนใน
เขาก็จะปรับเพราะรสยามันจะมีรสเย็นรสร้อนแล้วก็รสสุขุมกลุ่มพวกเนี้ยคือกลุ่มสุขุม
ออกสุขุม
เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเนี่ยมันร้อนหรือเย็น
วิธีสังเกตตัวเราเหรอครับผมถ้าร้อนสภาวะร้อนง่ายๆเลยก็คือเรื่องของกระหายร้อนในเหมือนร้อนในก็คือความกระหายปากแห้งคอแห้ง
ปากแห้งคอแห้งหายใจร้อน
ปากแห้งคอแห้งนะยิ่งมีกลุ่มของแผลในปาก
อืม
นะปวดหัวนะครับลมหายใจร้อนพวกนี้เป็นสัญญาณบอกความร้อนในร่างกาย
ปวดเบ้าตากระบอกตา
นะครับผม
อันนี้ก็คือเราร้อนอยู่
ถูกต้องครับคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะร้อนเป็นพื้นร้อนเป็นพื้นเพราะว่าเนื่องจากการทำงานการบริโภคการใช้ชีวิตต่างๆเย็นจะเจอได้อย่างไรเย็นจะเป็นกลุ่มพวกภูมิแพ้ชื้นมีความชื้นอยู่ข้างในปอดชื้นน้ำมูกไหลไอจามมีเมือกมีเสมหะพวกเนี้ยที่จะสังเกตได้เช่นกลุ่มอยู่ๆก็มีน้ำมูกไหลอยู่ๆก็เขาเรียกว่า
อืม
มีเสมหะติดคออย่างผม
เสมหะติดคอเนี่ยพวกเนี้ยนะครับ
เอ้าอาจารย์
การหายใจไม่สะดวกพวกเนี้ยความชื้นมัน
ผมนี่หายใจไม่สะดวกติดคอแต่ทำไมผมร้อนตาร้อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะมันแยกสองระบบมันแยกกันไงนี่พี่นพถึงบอกว่าโรคเนี่ยโรคไม่ใช่โรคมันซ้อนกันอยู่มีโรคความร้อนแล้วก็มีโรคความชื้นอยู่
ซ้อน
ซ้อนกันอยู่ในพร้อมๆกันเนี้ย
มันซ้อนกันอยู่ได้ครับ
เออ
ทีเนี้ยเวลาการรักษาเนี่ยพอเราเวลาเราเป็นโรคเยอะๆเราเรียกว่าโรคที่มันซับซ้อนโรคที่มันซับซ้อนเป็นได้เยอะมากเช่นมีเป็นมีเบาหวานความดันเนี่ยเราก็มีโรคอื่นขึ้นมาเนี่ยมีมันซ้อนกันอยู่พอเวลาเราให้ความเย็นให้ยาเย็นไปจะไปกระทบไอ้โรคซ้อน
จะเป็นไข้ อืม
เราเรียกกลุ่มพวกนี้ว่าโรคแทรกโรคตาม
อ
เหมือนืเอกโทษที่เราบอกว่ามีความร้อน
ม เอกโทษทุวันโทษ
ใช่ครับแล้วก็มีลมแล้วก็มีน้ำ
ตีโทษ
ถ้าเรามีเรื่องของความร้อนกับความชื้นซ้อนกันอยู่เป็นไปได้
แล้วเวลาจะรักษาจะรักษาอะไรก่อน
เวลารักษาจะรักษานี่แหละคือต้องหาหมอครับ
อ่า ท่านผู้ชมฮะสังเกตตัวเองมีอาการหลัง
ครับ
ดังต่อไปนี้เนี่ยบรรเทาอาการเบื้องต้นด้วยยาหอมแล้วหาหมอซะ
ครับผม
อย่าปล่อยเอาไว้
อืม
นะครับปล่อยเอาไว้มันจะกลายเป็นโรคร้ายโรคอันตรายเดี๋ยวเราคงจะต้องมอบของกันแล้วอาจารย์
อ๋อหมดแล้วใช่ไหมครับ
เขากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันมาแล้ว ผลิตภัณฑ์ แอล อี ดี
ขอบคุณครับ
น้ำดื่มเกษมราษฎร์วิตามิน and mineral water จากโรงพยาบาลเกษมราษฎร์
ขอบพระคุณครับ
ผมอยากรณรงค์ให้ท่านผู้ชมสังเกตตัวเองนะฮะผมเชื่อว่าท่านผู้ชมถ้าสังเกตตัวเองท่านก็อยากดูแลตัวเองการจะดูแลตัวเองอ่ะแล้วต้องไปหาหมอทุกวันมันคงเป็นไปไม่ได้แต่ท่านเป็นเหมือนหมอได้พื้นฐานเลยคือดูตัวเองในกระจกดูแขนดูมือดูเล็บดูตัวดูปากดูลิ้นดูตาดูฟันทุกอย่างมันคือสัญญาณเตือนของร่างกายเพื่อให้ท่านสุขภาพดีขอบคุณอาจารย์โฉบเฉี่ยวและอาจารย์อีฟนะฮะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
อา
อยากเจอสองท่านนี้ไปที่โฉบเฉี่ยวคลินิกแพทย์แผนไทยติดวัดไซม้าใต้จังหวัดนนทบุรีวันนี้ต้องขอบคุณทางคลินิกโฉบเฉี่ยวด้วยนะฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชุมทางฮอตโชว์